งั้นเราไปหาเลือกขนมที่เราจะทานกันเลยนะคะ คุณลูก คุณลูกจะเอาขนมอะไรคะ มีขนมหวานกับอมยิ้มอะค่ะ
ลูกอยากกินอมยิ้มค่ะ
แต่แม่ว่าเอาขนมหวานดีกว่านะคะ ขนมหวานมีประโยชน์นะคะ
ไม่เอาค่ะแม่ลูกจะกินอมยิ้มค่ะ
ขนมหวานทั้งเป็นของคนไทยนะคะ แต่ว่า อมยิ้มอาจจะไม่ใช่คนไทยทำก็ได้นะคะ
ไม่เอาค่ะแต่อมยิ้มมันน่ารักนะคะแม่
จังใดเว้าบ่ฟังน้อนี่
กินอมยิ้มมันน่ารักสวยงามค่ะ หวานก็หวาน
หวานซื่อๆมันบ่แซ่บบ่แซ่บดอกลูกเอ้ย สิอยากกินหลายเนาะ
ดูหวานไม่ใช่ร้อย
เฮ็ดเองมันก็แซ่บได้แม่ค่ะนี่เฮ็ดขายเนี่ย
อมดีว่าเรา
แซ่บคักเด้นี่ แม่เว้าจั่งซี้อยากกินบ่นี่
แม่อยากกินลูกอมค่ะ
เฮ็ดจั่งใดเหรอ คันสิให้กินของมีประโยชน์ก็บ่กิน
ก็ดูลูกอมมันมีสีสันน่ารักดีอะค่ะ
คันน่ารักแล้วมันแซ่บไคตั่วมันสิบ่แซ่บหั้นติ
มันไม่ร้อยแล้วเนี่ยอะไรมากิน
คันจั่งซั้น อั่น แม่สิพาไปบ้านเด้อ ไปเฮ็ดขนมหวานกินดีกว่า
แม่พากันกลับบ้านดีกว่าค่ะ
งั้นก็ดีลูกแม่จะพาไปทำขนมกินเองดีกว่า
ค่ะ
ค่ะสำหรับกลุ่มเรานะคะ ก็ขอสรุปเลยนะคะ ค่ะ การที่เราจะทำขนมกินเองนะคะทำให้เรา